สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปรียาลาปุญญศิวะ อยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองโรงเรียนมินประสาทวิทยาค่ะ มะระในตะกร้ามีมะ ระ อาจะแกงมะระใส่กะทิในกระทะมีกะทิตาว่าให้ใส่กะปิแกงมะระใส่กะปิและกะทิตาชอบกินแกงมะระ ใส่กะปิและกะทิขอบคุณค่ะ